ครับก็สวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆคลิปนี้จะทำ ปลาทอดขมิ้นนะ ปลาทอดขมิ้น ทางใต้นี่ชอบกินขมิ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำปลาปกติจะใช้ปลาแดง แต่ผมไปหาซื้อตลาดไม่มี นะครับ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นก็เลยซื้อปลาสำลีมานะครับปลาสำลีมาเดี๋ยวก็ จะทำ คลุกขมิ้นแล้วก็ทอดก็เรียกว่าปลาทอดขมิ้นนะครับก็เตรียมขมิ้นไว้แล้ว นะครับแล้วก็หอม หอมเทียม แล้วก็เดี๋ยวมีเกลือเดี๋ยวก็ทำตามขั้นตอนนะครับไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ครับอันดับแรกนอกจากเตรียมปลาเสร็จแล้วก็ ต้องเอามาตำขมิ้นก่อนนะครับ นี่ขมิ้นแล้วก็ หอมแดงแล้วก็กระเทียมแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงด้วยนะครับ ตำมันก่อนนะครับตำก่อน ใช้ได้แล้วครับ ให้มันละเอียดหน่อยให้มันเข้ากันหน่อย นะครับ โอเค เริ่มได้แล้ว ตำมันต้อง ถ้าคนสมัยก่อนก็จะลูกสาวบ้านไหนตำครกดัง เพราะว่า ใช้ไม่ได้ต้องรองผ้าต้องตำไม่ว่าไม่ใช่ว่าตำ ได้ยินสามบ้านเจ็ดบ้าน <laughs> สมัยนี้ไม่ต้องนะผมจริงก็ใช้ปั่นแต่ผมไม่ปั่นผมตำดีกว่าตำมันอร่อยกว่า ครับ ครับทีนี้ปลานะครับ ปลาผมเลือกที่จะหั่นเป็นชิ้นนะครับปลาสำลี นะครับ แต่จะใช้ทั้งตัวก็ได้แต่ว่ามันจะเปลืองน้ำมันหน่อยในการทอดแต่อย่างนี้เรา ไม่ทอดทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่า มันไม่เปลืองน้ำมันด้วยก็หั่นหั่นเป็นชิ้นไว้ นะครับเดี๋ยวคลุกกัน นะครับเบื้องต้นผมใส่ซีอิ๊วขาวก่อน นะครับ เพิ่มรสชาติความเค็มอร่อยใส่ซีอิ๊วขาวก่อน นะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวคลุกกับนี้เลยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ต้องคลุกกันนะครับ ขมิ้นมันน้อยไปหน่อยปลามันเยอะไปนะครับแต่ว่าก็รสชาติก็คงจะได้แหละ นะครับ อ่า ก็อาจจะเพิ่มเกลือนิดหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าทอดเนี่ยมันต้องต้องมีความเค็มเกลือนิดหนึ่ง นะครับแต่ผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวด้วย นะครับซีอิ๊วขาวเนี่ยรสชาติมันดีกว่าแล้วก็เราปรุงสุกเนี่ยมันไม่คาว มันไม่คาวน้ำซีอิ๊วนะครับ โอเค ถ้าใครไม่ทอดเนี่ยอย่างนี้เอาไปอบก็ได้นะนะครับเอาไปอบ อบก็โอเคนะอบมันจะไม่มีน้ำมันเลยนะครับแต่ว่าทอดก็ บางคนติดใจทอดก็ต้องทอดก่อน นะครับ หรือว่าถ้าเอาไปใส่ในหม้ออบก็โอเคเลย นะครับ อันนี้ <coughs> นะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนหน่อย นะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนหน่อยแล้วก็เกลือนำไปหน่อย ใส่เกลือนำไปนิดนึง นะครับ นี่ ทอดนะต้องใส่เกลือนิดนึง ทอดปลาทอดหมูนี่ใส่เกลือนำนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ก็ลงได้เลย น้ำมันเหลืองใช่ไหม เหลืองกับขมิ้น ไฟกลางๆหน่อยก็ได้ นะครับ ใส่หมดเลยทีเดียว เครื่องที่เหลือเราก็มาใส่ด้วย นะครับ ใส่แล้วอย่าเพิ่งไปแตะมันนะครับเพราะว่า ปลาสดเนี่ย มันไม่ค่อย ไม่ค่อยไหม้เร็ว ปลาสดเนี่ยมันไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ นะครับ รอให้มันสุกสักด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อยพลิก นะครับ หอมแล้ว หอมขมิ้นแล้วนะครับปลาไฟหน่อยก็ได้ นะครับให้เนื้อสุก แล้วก็จะอร่อยให้เดี๋ยวไปเตรียมจานกัน ครับได้แล้วก็เริ่มพลิกได้แล้ว เริ่มพลิกได้แล้ว สุกแล้วเห็นไหมเริ่มสุกสุก ข้างนี้สุกแล้ว ก็พลิกทุกอันเลย อืมหอมขมิ้น นะ ปลาสดมันต้องเบาๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อมันเละ ปกติก็ใช้ปลา ปลาแดง แต่ผมหาปลาแดงไม่ได้ก็เลย ถามแม่ค้าว่าเอาไปคลุกขมิ้นได้ไหมปลาทำดีเขาก็บอกว่าได้ได้ก็เอามาเลย <laughs> เราคนใจง่าย <laughs> นะ การจ่ายตลาดก็ต้องไปหาวัตถุดิบเองมันจึงจะได้ได้ นะครับ โอเคนะ เริ่มดีเลย ตะแคงน้ำมันให้หน่อยใส่น้ำมันเยอะไม่ได้เปลืองเศรษฐกิจยุคนี้ นะครับ เดี๋ยวมาชิมกัน ในการทอดอย่างนี้ถ้าโรยเกลือนิดนึงก็ได้ เพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในเนื้อแต่ว่าอย่าเยอะนะ แต่ก็จะทำให้อร่อย เหมือนเราทอดหมูเนี่ย ทอดเนื้อหมูเนี่ยทอดไปก่อนแล้วก็ค่อยโรยเกลือทีหลังนี่ก็อร่อยนะครับถ้าคลุกไปเลยแล้วมัน มันมันไม่อร่อย หมูทอดเกลือเนี่ยต้องโรยเกลือทีหลังแล้วมันมันจะอร่อยนะครับมันเข้าไปในเนื้ออร่อยพอดีเลย ครับเริ่มได้แล้วนะครับ โอเค สุกมันสุกแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้กรอบนิดนึง แต่ว่า หอมเชียว นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยตักใส่กระดาษซับมันนิดนึง นะครับ โอ้ยแมวร้องเลยเถอะ <laughs> แมวหอม <laughs> แมวหอมอยากกินทันทีเลยอ่ะลองชิมดู อืม ไอแรงงก ไอ้ อืมแรงอกแมวร้องเลย <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ